สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด อ่ะต่อจากเบรกที่แล้วเมื่อกี้ถกเถียงกันไม่จบเรื่องดุม
เรื่องดุมนะครับว่ามีรูเติมจระบีหรือไม่มีนะครับสำหรับถ้าดุมดิฟเป็น
ครับ อ่ะ
ดี แอล สองร้อย เนี่ยจะเป็นรูหลอกครับบุ๋มบุ๋มไม่มีจุกให้เปิดเติมจระบีแต่ถ้าเป็น
ครับ ครับ อืม
ที วี เอส เอ็กซ์ จะมีจุกให้เปิดเติมจระบีได้นะครับเนื่องจากมันเป็นรถยุคสุดท้ายของแลมเบต้า
อืม ก่อนที่แพจะแตกใช่ไหมครับ
ทุกอย่างทุกอย่างมันเลยแปลกๆหมอก็คือบอกก่อน
ครับ
ดี แอล เนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ และ สองร้อย
ครับ
ถ้าเป็น ดี แอล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยนะครับหมอเครื่องเนี่ยมันจะเป็น แอล ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส
แอล ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส
ใช่
ถ้ามันเหมือนการจับทุกอย่างมาปนกัน
รหัส เดี๋ยวก่อนเออ แอล ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส อันนี้คือเรียกเครื่อง
ครับ
ดี แอล สองร้อย นี่ต้องบอกก่อนว่าที่โครงนี่จะมี ยี่สิบสองทับศูนย์ ยี่สิบสองทับหนึ่ง และ ยี่สิบสองทับสอง
ครับ
เป็นรหัสโครง
อืม
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็น ยี่สิบสองทับหนึ่ง
อันนี้ป๋าครับต้องกางตำราดูเลยยังจำไม่หมด
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ยี่สิบสองทับหนึ่ง พอเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเป็น ยี่สิบสองทับศูนย์ เลขโครง
ครับ
พอมาเป็น สองร้อยยี่สิบสองทับสอง
อืม
อันนี้โครงไม่เท่าไหร่มาดูเครื่องนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอส
ครับ
อ่ะถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อะหมอหมอว่ามันจะขึ้นรหัสไงเครื่อง
ร้อยห้าสิบเออผมยังงงอยู่เพราะมันจับทุกอย่างมาปนกันอ่ะ
พอเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ รหัสเครื่องจะไปยืมของ เอส เอ็กซ์ สองร้อย
อ๋ออ๋อ
เอ้ยเอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
โอเคเอาได้แล้วครับเข้าไปปน
ถ้าเป็นรหัส ครับ เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอเป็น สองร้อย ปุ๊บรหัสจะกลายเป็น เอส เอ็กซ์ สองร้อย
อืม
ดี แอล นะ
ครับ
แต่รหัสเป็น เอส เอ็กซ์ สองร้อย
อ่า
ที่มาพูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าระหว่าง ดี แอล เครื่อง ดี แอล เครื่อง เอส เอ็กซ์ เนี่ยให้ดูตัวเลขด้านหน้า
อืมไม่งั้นจำแนกกันไม่ได้
ใช่ไหมครับ ใช่ถ้าเป็นเครื่อง เอส เอ็กซ์ สองร้อยเนี่ยจะขึ้นด้วย สองห้า
ครับผม
เอ้ยเครื่อง เอส เอ็กซ์ สองร้อย ที่อยู่ใน ดี แอล นะครับจะขึ้นด้วย
ครับ
สองห้า
อืม
โอ้โห
นอกจากเราเห็นตรงนี้เมื่อกี้มีเรื่องลิ้นชักใช่ไหมครับ
ดิฟ กล่องเก็บของ
อ่าของ
ถ้า ดี แอล สองร้อย นะครับกล่องเก็บของจะเป็นพลาสติก
อ๋อ
มันเป็นยุคที่พลาสติกเข้ามาแล้ว
อันนู้นอันนู้นครับ
อันนู้น
กล่องด้านในครับกล่องด้านใน
อะไรเป็นพลาสติก แล้วทุกอย่างเป็นพลาสติกหมด
ก็ต้องเป็นพลาสติก ใช่ครับ
ไฟท้ายตัวนี้ก็ต้องเป็นพลาสติก
ไฟท้ายก็เป็นพลาสติก
อืม
ไอ้ที่คุมเดียวพลาสติก
อืม
ครับผม
เออ
มันก็เป็นยุคแล้ว
อูนี่ขนาดแรมสี่
save save save
แค่นี้เอง
save การผลิตจากเหล็กกลายเป็น
ครับ
นะครับ
พลาสติก
อืม
แต่ต้องบอกก่อนครับบ้านป๋าเนี่ยไม่ได้มีเพราะ Vespa กับแรม
ครับยังมีที่เห็นมีไฮเกน
ไฮเคน
และบิดด้านโน้น
ฟูจิระบิดที่สำคัญก็คือนะครับ
อ่ะฮะ
แอล ดี
ครับ
ปีลึกสีเดิมโรงงาน
ก็ยังอยู่ที่นี่
ก็ยังมีอยู่ที่นี่
ต้องบอกว่าป๋าครับ การมาเยี่ยมชมของพวกเรา Scooter Rama ในวันนี้ นอกจากรถ Scooter ฝั่งที่เราชมไปแล้วเนี่ย ผมยังตื่นตาตื่นใจกับรถอังกฤษ รถอเมริกันอะไรต่างๆที่เป็นมอเตอร์ไซค์
โฟ กนาวีเนาะ
อ่ามีทุกอย่างเรียกได้ว่า จริงๆวันนี้อยากจะให้ดูกันครบๆ แต่วันนี้เราแค่เจาะลึกของ Scooter อย่างเดียวเนี่ยยังต้องสามเทปเลยนะอาจารย์หนุ่ม
ใช่ครับ
อ่ะฮะเดี๋ยวต้องให้ป๋าบอกนิดนึงครับกับความในใจของป๋าเกี่ยวกับ
ว่า
Scooter แล้วก็ฝากอะไรให้กับ
รู้สึกยังไง
น้องๆเด็กๆรุ่นหลังที่จะหันมาเล่นพวกนี้
โอ้ คือน้องๆที่เล่น Scooter เนี่ยนะ ผมบอกว่าเป็นสังคมที่น่ารักมาก
ครับ
อืม
สังคมที่เป็นการแชร์กันช่วยกัน
ครับ
ผมความรู้สึกของผมเป็นอย่างนั้น และตัวผมเองเนี่ยผมเห็นใครขี่ Scooter Vespa น่ารักน่ารักรู้ว่าผมสิ่งไหนที่ผมมีผมจะให้
อืม
ไม่เอาตังค์
ครับ
มีสิ่งไหนที่แนะนำดีๆผมก็จะแนะนำจอดหนึ่งระวังหาย
อืม
<laughs> ครับผม
สองต้องรักมัน
อืม ดูแลมัน
แล้วมันก็จะรักเรา
อืม
แล้วไปที่ไหนนะรับรองได้เลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะคุณจะมีเพื่อน
คุณมีเพื่อน คุณมีเพื่อนแน่นอน ครับ
อืม
น่ารักมาก
อืม
ผิดกับอย่างอื่น
ครับ
อย่างอื่นหนึ่งคือความเร็ว
อ่ะครับ อันนี้มันคือการรอกัน
ความเร็ว เอออันนี้มันรอกัน
ดูแลกันนะครับ
นะเออถูกต้องเลยแล้วก็บอกว่าเป็นสังคมที่น่ารักแล้วมันก็ยังป่าเนี่ยมันเหมือนคลื่นลูกที่จะละลายกับทรายแล้วส่วนน้องๆเนี่ยหลานๆเนี่ยมันเป็นคลื่นลูกไกลๆกำลังมา
อืม
ครับ
มาแรงก็ขอให้
ดูแลกันไป
น้องๆเนี่ย
แล้วก็ให้วงการ Scooter ของเราอนุรักษ์กันไว้
ดูแลอนุรักษ์ อนุรักษ์กันไว้รัก
ครับ
นะครับ
กันไว้
น่ารักกันอย่างนี้
มันก็ยังอยู่คู่ประเทศไทยจนภาษาอังกฤษเรียก forever ชั่วนิรันดร์
ครับ
ใช่ครับอืม
นะ มันไม่มีหายตายจากไปจากเรา
ครับผม
อยู่ขี่กันจนเฒ่าจนแก่
ครับ
นี่ท่านอายุสามสิบสี่สิบ
อืม
ครับ
นะท่านก็ยังขี่ไปจนถึงแปดสิบ
โอ้จะหนุ่มจะสี่สิบแล้วครับ
เอาป๋านี่
โอ้โหครับผม
ป๋านี่ก็จะขี่ให้ถึงร้อยให้ได้
อ๋อ
ครับ
ใครชวนไปไหนไกลไปไหนไกลก็ไป
อืม
อืม โอ้โห
ไปแล้วมันมีความสุขมาก
นี่คือ ความในใจของป๋าที่มอบให้กับพวกเราชาว Scooter ขอบพระคุณป๋า
ไม่ธรรมดา
แล้ว
มากครับขอบพระคุณครับ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงก็เจอน้องๆก็
เบาๆกันหน่อย
เออ
เบาๆกันหน่อย
เขา
น้องซ่อมรถก็แย่แล้ว
รถรถพวกนี้รถพวกนี้เป็นรถ
เออ
Scooter น่ารักอะยังไงก็เมตตา
ครับ โอเค
สิ่งไหนที่ขาดขาดเกินเกินก็นะลูกมารวยแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าหน้าที่ด้วยที่ยังไงก็ถือว่าน้องๆเนี่ย
โอเค ครับผม อ่า
มีน้ำใจกัน
เป็นสีสันมีน้ำใจกันเนาะ
ครับผม
ครับผม
นะครับ
อ่ะ วันนี้ในนามของตัวแทน Scooter Rama ผมหมอโดมรถนิยมและ
ครับ อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับผม
ครับผมก็กราบขอบพระคุณป๋าโรจน์ชลบุรีเป็นอย่างมากที่ให้เรามาเยี่ยมชมกันพูดคุยกัน
ครับ
สามเทปเต็มๆ ตั้งแต่เรื่องราวการขับขี่รถการรู้จัก Scooter ว่าเป็นยังไง แล้วก็มาดูเรื่องของ Vespa ในรูปแบบต่างๆ ที่ป๋าโรจน์เก็บไว้แล้วก็จะมีในส่วนของแลมเบต้าทั้งแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ที่ดูกันในตอนสุดท้ายนี้
ครับผม เอออันไหนแพ็คเล็กครับหมอ
แพ็คจริงๆแล้วแพ็คใหญ่หมดเลยนะครับเอาวันนี้ขอบพระคุณป๋าโรจน์เป็นอย่างสูงครับสำหรับการให้พวกเราเยี่ยมชม
ครับ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
exclusive แล้วก็พูดคุยกัน
โอ้
ครับ
ครับผมเอานี้
สิ่งไหนที่เกิดประโยชน์กับ
เว
ผู้ชมก็ผมก็ยินดี
โอเค
นะ
ครับ
นะครับ
โอเค
ผมอ้าวอาจารย์หนุ่มครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราหน่อยครับผม
เวลา เวลาแห่งความสุขช่างหมดไปไวซะเหลือเกินนะครับ
รวดเร็วมากครับผม
สปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ Vespa Forever Club นะครับ by เตชะอัมพรนะครับ คิดถึง New Vespa คิดถึงเตชะอัมพรนะครับ
เดี๋ยวให้เบอร์คุณทอมฝ่ายขายไว้ใครสนใจใน Vespa โทรได้เลยครับผม
ครับ
ช่องทางการติดต่อครับอาจารย์หนุ่มสูบติดเลย
เวส เออ Vespiario นะครับบริษัทแม่ของเรานะครับ
ครับผม
ผู้นำตำนานดีๆ Vespa กลับสู่ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
สถาบันวิชาซูเปอร์แมทนะครับ อยากเป็นนายร้อยมาเรียนกับเรานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับดูรายการย้อนหลังได้ทาง
ครับ
YouTube Channel นะครับ พิมพ์คำว่ารายการภาษาไทยนะครับ ตามด้วยคำว่า Scooter Rama นะครับ
ครับผม
เข้าไปดูได้เลยว่าห้าสิบ
อ่า
กว่าเทปของเราชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ
โอเคแล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อใน Facebook Fanpage ไปกดไลค์ดูความเคลื่อนไหว
ใช่ครับ
ของพวกเราได้
ใช่ครับผม
อ่ะวันนี้ครับ Scooter Rama ผมได้ลาไปด้วยภาพบรรยากาศความอบอุ่น
ครับ
แล้วก็ขอบคุณ
ป๋าโรจน์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เข้ามา
ครับด้วยความยินดีครับ
เยี่ยมชม museum ที่
มินิเล็กๆบ้านนอกครับบ้านนอกเล็ก
มีความสุข โอ้โห
โอ
ป๋าทำตัว้ตลอดเลยโอเค
ๆจริงๆนะมันไม่
อ่ะยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ Scooter Rama โรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
ขอบคุณครับป๋า
บขอบคุณป๋านะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัท Vespiario ประเทศไทยจำกัด
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป Vespa จะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว